สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบพุทธิชัยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในคลิปนี้เราจะตัดริบบิ้นทั้งหมด 2 ชุด โดยชุดที่ 1 จะเป็นริบบิ้นเส้นหลัก ริบบิ้นเส้นหลักจะตัดความยาวอยู่ที่ 37 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ต่อไปในส่วนของริบบิ้นชุดที่ 2 จะเป็นริบบิ้นเส้นเสริม ริบบิ้นเส้นเสริมนะคะ จะตัดความยาวอยู่ที่ 17 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น 1 ฝั่งตัดให้เป็นมุมแหลม และอีก 1 ฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ โดยชุดที่ 1 และชุดที่ 2 นะคะ จะใช้สีที่ตรงกันข้ามกัน เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักทั้ง 4 เส้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ จับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้น 1 ฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ 11 เซนติเมตร จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 จากนั้นดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะฐาน 4 ในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน โดยจะใช้เป็นเหรียญ1 บาท จากนั้นนะคะเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ เริ่มต้นการทำมุมที่ 1 จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวาและสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ เริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกชั้นที่1 เริ่มต้นการทำค่ะริบบิ้นเส้นที่1นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับริบบิ้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น และสอดปลายเข็มเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากข้างในเข้าไปด้านนอกค่ะ โทษทีค่ะ สอดจากด้านนอกเข้าไปด้านใน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะกลีบในรูปแบบนี้ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อน1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน ให้เพื่อนๆจับริบบิ้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา และจับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบนอีกเช่นเดิมค่ะ ปลายเส้นโผล่และดึงให้กระชับ จบเส้นที่2ค่ะ เริ่มเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ จบเส้นที่3เริ่มเส้นที่4หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านหลัง ในส่วนของเส้นด้านหน้าดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนนะคะ และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลย ปลายเส้นโผล่และดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะประกอบตรงส่วนของริบบิ้นชุดที่2หรือว่าริบบิ้นเส้นเสริมเข้าไป ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นเสริมมา1เส้นก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะสอดตรงส่วนของปลายที่เราตัดเป็นมุมตรงนะคะ สอดเข้าไปด้านหลังแนวเส้นริบบิ้นเส้นหลักเส้นที่1ก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้ให้เพื่อนๆดึงหลบโค้งเข้าหาตัวค่ะ แล้วก็สอดแนวเส้นที่เราตัดเป็นมุมตรง เข้าไปด้านหลังเลย ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดแต่ว่าไม่ให้ปลายเส้นโผล่นะคะ แบบนี้ค่ะ จบเส้นที่1สอดเส้นที่2แล้วก็หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายค่ะแล้วก็เส้นด้านบนตรงด้านขวาตรงนี้ก็ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนจากนั้นก็สอดริบบิ้นเส้นเสริมเส้นต่อไปเข้าไปได้เลย ทำแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะจนกว่าจะครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลาง เริ่มต้นการทำค่ะในขั้นตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะจับริบบิ้นเป็นเส้นคู่นะคะเริ่มต้นการทำคู่ที่1จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ ต่อไปคู่ที่2ด้านล่างนำมาทับคู่ที่1คู่ที่3ฝั่งขวาทับ คู่ที่2สุดท้ายคู่ที่4ด้านบนทับ คู่ที่3เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง4คู่แล้วนะคะต่อไปค่ะเพื่อนๆจับแนวเส้นด้านบนตรงนี้นะคะบิดไปทางด้านขวา ครึ่งรอบแบบนี้ค่ะ จากนั้นนิ้วโป้งฝั่งซ้ายกดตรงส่วนของใจกลางดอกตรงนี้ให้ลงตรงกลางพร้อมกับมือขวาดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆหมุนปลายฝั่งขวาตรงนี้นะคะหมุนให้ได้ครบ1รอบค่ะพร้อมกับดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ และเมื่อครบ1รอบแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบ ในรอบนี้นะคะเราจะทำในส่วนของกลีบชั้นที่1โดยเราจะใช้เป็นริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นหรือว่าเป็นริบบิ้นเส้นเสริมเท่านั้นนะคะในการทำรอบนี้เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆปล่อยในส่วนของริบบิ้นเส้นเสริมนะคะเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดออกมาเลยค่ะก็จะเป็นริบบิ้นเส้นสั้นนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะจับปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวาแล้วก็พลิกปลายเส้นหงายขึ้นแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรง แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ชี้เข้าหาตัวค่ะ แบบนี้นะคะเราก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะกลีบในรูปแบบนี้เลยค่ะ และต่อไปค่ะปล่อยเส้นยาวหรือว่าเส้นหลักออกไปค่ะเราจะยังไม่ทำจากนั้นหมุนเหรียญไปทางด้านซ้าย1ครั้ง และทำในส่วนของริบบิ้นเส้นสั้นให้เพื่อนๆปล่อยออกมาค่ะ ก็จะเป็นการทำ1เว้น1นะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะจับปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิมแล้วก็จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรงเหมือนเดิมปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ปล่อยเส้นยาวออกไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องทำแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นริบบิ้นเส้นสั้น แบบนี้ค่ะ ปล่อยออกมาแล้วเราก็ทำกลีบในรูปแบบเดียวกันเลย ช่องในการสอดก็จะเป็นด้านใต้ฐานดอกมุมตรงเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ จบเส้นที่3เริ่มเส้นที่4แล้วก็ปล่อยในส่วนของริบบิ้นเส้นยาวออกไป แล้วก็หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อน1ครั้ง แล้วก็ทำริบบิ้นเส้น4หรือเส้นที่4หรือว่าริบบิ้นเส้นสั้นได้เลย ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบดอกให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำส่วนของกลีบดอกด้านข้างนะคะ โดยการจะใช้ในการทำรอบนี้จะทำเป็นริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นทั้ง4เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะเพื่อนๆจับในส่วนของแนวเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ จับทั้ง4เส้นตรงนี้ เวียนไปทางขวาในรูปแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จับปลายหมุนรอบให้ครบ1รอบ พร้อมกับดึงให้กระชับ เมื่อครบ1รอบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการสอดเก็บปลายเส้น เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆจับในส่วนของเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดออกมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ จับให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็พลิกแนวเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรง ปลายเส้นก็จะโผล่ชี้เข้าหาตัวโดยการโผล่เข้าไปด้านล่างตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบซ้อนในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดให้เพื่อนๆปล่อยออกมาค่ะ จากนั้นนะคะริบบิ้นเส้นที่2จับปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม และจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรงอีกเช่นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และต่อไปเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อน1ครั้ง และริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดให้เพื่อนๆปล่อยออกมาค่ะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จบเส้นที่3เริ่มเส้นที่4หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บริบบิ้น โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ในส่วนของเส้นที่อยู่ด้านบนตรงฝั่งขวาของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการสอดค่ะมุมที่1จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบน สอดเพียง1เส้นนะคะ ของแต่ละมุมเท่านั้น เส้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำในส่วนของการตัดกลีบในรูปแบบนี้ แต่ว่าเพื่อนๆจะตัดเป็นส่วนของกลีบมุมโค้งมุมแหลมแบบไหนนะคะ ตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยค่ะ จะไม่ตัดแบบของปาก็ได้ ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันมากที่สุดนะคะ ของแต่ละมุมเพื่อความสวยงามค่ะ จะเริ่มตัดจากมุมไหนก่อนตรงนี้ก็ตามถนัดกันเลยนะคะ ค่ะและเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของมุมทั้ง4มุมในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ